สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโครงงานวิจัยเรื่องแบบจำลองเครื่องฉีดอินซูลินอัตโนมัติค่ะ ที่มานะคะก็คือ ในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยนะคะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วค่ะทำให้มีจำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยเบาหวานบางคนนะคะมีข้อจำกัดทางร่างกายค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจำ เรื่องการเคลื่อนไหวหรือว่า สายตาค่ะทำให้การฉีดอินซูลินด้วยตัวเองเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดค่ะแล้วก็การควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ ทำให้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอค่ะ แม้ในปัจจุบันนะคะจะมีเครื่องฉีดอินซูลินนะคะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาค่ะหรือว่าเรื่องการทำงานที่ซับซ้อนค่ะ ทำให้ผู้วิจัยนะคะได้ทำแบบจำลองเครื่องฉีดอินซูลินอัตโนมัติขึ้นมาค่ะ เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้ผู้ป่วยแล้วก็เพื่อช่วย ให้ มีเทคโนโลยีการรักษาที่มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็คือ <laughs> ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะก็คือ1ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้มีประสิทธิภาพที่มีความแม่นยำแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ2ช่วยยกระดับความปลอดภัยในการนำส่งยาแล้วก็ ลดความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยค่ะ3นะคะก็ช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นในการรักษาด้วยนวัตกรรมแบบสมัยใหม่ค่ะผ่านระบบการนำส่งยาที่ลดความเจ็บปวดค่ะ
ปัญหาที่เกิดนะคะก็จะมีเป็นการสั่งของค่ะการสั่งของมาแล้วไม่สามารถที่จะมานำประยุกต์และใช้กันได้ค่ะเนื่องจากโดน ChatGPT หลอกค่ะแล้วก็สองนะคะการหมุนนะคะ เนื่องจากตัวสปริงที่เอาไว้ยึดติดกับตัวมอเตอร์นะคะมันหนักเกินไปจึงทำให้การหมุนมันเกิดการติดขัดค่ะแล้วก็สามนะคะตัว 3D printer ค่ะตัว 3D printer ที่ปริ้นมานะคะขนาดของรูกับตัวมอเตอร์นะคะมันไม่ค่อยเท่ากันค่ะพอเวลาหมุนไปปุ๊บมันก็จะเลยแบบมีการถอยหน้าถอยหลังแบบสลับกันไม่ไปตามที่เราตั้งไว้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดำเนินงานนะคะ คือจากในรูปนะคะจะเป็นการขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ตอนแรกก็คือจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ กลายเป็น power bank แบบนี้ คือหนูได้ปรึกษาจากด็อกเตอร์จากที่บ้านนะคะ ซึ่งมีชื่อนายเตชะสิทธิ์จิตบำรุงชัยค่ะช่วยทำก็ตอนแรกอ่ะหนูอ่ะได้มาเนื่องจากเพราะว่าหนูเคยเห็นน้องทำแบบเรือใบอะไรแบบนี้พวกแบบ เรือพายอะไรแบบนี้หนูก็เลยไปขโมยของน้องมาทำต่อ ก็เลยได้มาเป็นแบบนี้จากนั้นหนูก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยโดยการให้น้องเอาตัวมอเตอร์ที่มันเป็นมอเตอร์เรือใบออกเพราะมันแรงเกินไปเดี๋ยวมันจะเสียว แล้วก็
ไม่ฉีดยา
พอปรับเปลี่ยนแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือจะเปลี่ยนจากตัว power เป็นตัวของการเสียบด้วยตัวมอเตอร์เองแบบโดยตรงค่ะ แล้วก็จะมีการใช้ประมาณ 12 โวลต์ค่ะ จากนั้นก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะว่ามันจะมีการขยับตัวของน้ำนะคะ ออกมาไหลออกมาค่ะ เนื่องจากตรงนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าสายหลุดค่ะ ต้องให้น้องกลับไปแก้ให้นะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่ามันจะออกมาในปริมาณที่น้อยมาก ซึ่งจะเอาตรงนี้ไปปรับแก้ในตอนม.6 นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ